สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จดจำทุกอย่าง รัก โกรธ เครียด กดดัน จิตดี ศรีดี โพสต์ถึงพุทธอภิวรรณย้อนช่วงเวลา ใช่ไหมครับ คุณจิตดี ค่ะ เจี๊ยบจิตดี ศรีดี ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง แห่งช่องอมรินทร์ทีวี โพสต์ถึงพุทธอภิวรรณหลังเจ้าตัวขอลาออกจากช่อง โดยจิตดีได้ชื่นชมพุทธพร้อมเขียนข้อความว่า จดจำทุกอย่างที่พี่เคี่ยวเข็น และภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่ในหลายๆช่วงเวลา ใช่ไหมครับ คุณจิตดี ค่ะ ยังไงต่อจิตดี ค่ะ ทุบโต๊ะข่าวจากปี สองห้าห้าเจ็ด ถึง สองห้าหกห้า พี่เอกของหนู คุณพุทธของจิตดี คุณพุทธอภิวรรณของคุณผู้ชม เกือบ แปด ปีที่พี่ทุ่มเทใจ กายและมันสมอง ทำรายการ ทั้งฝ่าฟันอุปสรรค มุ่งมั่น บุกเบิก ร่วมทุกข์ร่วมสุข เศร้า ร้องไห้ น้อยใจ รัก โกรธ โมโห เครียด กดดัน ตื่นเต้น เบื่อ ท้อ เห็นใจ อภัย อดทน หลากหลายความรู้สึก แต่เราก็ผ่านมาได้ จนคนรู้จักรายการทุบโต๊ะข่าว จนวันนี้สู่ศักราชใหม่ สองห้าหกหก การตัดสินใจของพี่ทำให้หนูใจหาย ไม่เป็นไรค่ะ พักกายให้สบายใจนะคะ ใช้พลังมาเยอะแล้ว ชาร์จแบตชีวิตให้ตัวเอง เพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไป น้องคนนี้จดจำทุกอย่างที่พี่เคี่ยวเข็น และภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่ในหลายๆช่วงเวลา หลากสถานการณ์ แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไร น้องคนนี้ไม่เคยลืม พี่เป็นคนที่ให้โอกาสทำให้คนรู้จักจิตดี ก็เพราะวาจาสิทธิ์ของพี่นะคะ รักพี่เสมอ เจี๊ยบจิตดี ศรีดี สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ปีกระต่ายทอง กระโดดโลดเต้น แฮชแท็ก จิตดี ศรีดี แฮชแท็ก ทุบโต๊ะข่าว แฮชแท็ก พุทธอภิวรรณ แฮชแท็ก รักเสมอ แฮชแท็ก สวัสดี ปี สองห้าหกหก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ